โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับจ่ามอสโอเคกลับมาอีกครั้งนะฮะกับ Delta Force นะฮะโอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเอ่อ Operation นะฮะเนื่องจากมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ไว้ <laughs> บอกให้ลองเล่น Operation โอเคก็ลองดูจัดให้ <laughs> โอเคถามว่าผมเคยเล่นไหมผมก็เคยเล่นนะ แต่ไม่ได้เล่นจริงจังเลยขนาดนั้น มาเล่นแค่ทำให้กิจกรรมมันได้ได้ของเท่านั้นเองแล้วก็ไม่เล่นอีกเลย <laughs> แล้วก็ไม่รู้อะไรมากด้วยนะเออเพราะผมก็ main Warfare อยู่แล้วไงเออ ของก็เนี่ยที่เอาไปเอากระสุนไปเยอะๆเลยกระสุนกับยาเท่านั้นแหละ <laughs> โอเค Zero Dam ฮะง่ายๆ ไปเริ่ม มาแล้ว ใช้ Gizmo เหมือนเดิม ดูซิว่า
Rigging up.
skill มันจะ ดีไหมใน Operation <laughs>
เรามาถึงแล้ว ทบทวนเป้าหมายกันอีกครั้ง จำเอาไว้ว่าทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับรางวัล หาของมีค่าและหลบหนี
ของมีค่า ก็นั่นแหละ
ท่องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ
สักชิ้นสองชิ้นก็ยังดี แล้วรีบชิ่งออกมา <laughs> โอเค โอเค ไป
If this is what it takes to save my homeland, so be it.
ได้ยินเสียงปืน เฮ้ย โอ้ งานเข้าแล้วไง กระสุนที่เอามาเป็นผิดประเภทว่ะ ลืมไป กระสุนที่ผมพกมามีแต่ เอ อาร์ นั่นเลย <laughs> ต้องใช้ พี เอส จี ไปก่อนละ โอเค เหนื่อย เล่นโหมดนี้มันเหนื่อยได้ด้วย เฮ้ย ใครยิง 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 ยิงจากไหน ระวังให้ดี <laughs> เฮ้ย อยู่นู่นนู่นนู่น โดนไปหนึ่ง นี่เป็นบอทเนาะ <laughs> เฮ้ย ข้างใน หัวแตก มีอะไรกระสุนลูกซองนั่นเลย เฮ้ย เฮ้ย จักรน็อต เรียบร้อย ได้ยินเสียงฝีเท้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไป โดนไป ข้างล่างมีไหม <laughs> เราต้องหาเออตู้เซฟใช่ไหม เฮ้ย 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 นี่ไง เรียบร้อย ดูเหมือนจะมีคนมา คีย์บอร์ดเอามาทำไมวะ <laughs> เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม น่าจะเคลียร์ <laughs> เมาส์เหรอ อะไรเนี่ย แรม
Control this point.
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ <laughs> นี่อะไร เครื่องขุดเจาะ เออว่าสัก แหมนึกว่าคนมา
Eyes here. Note this place.
ห้าจุดห้าหก <coughs> โอเค ตามเพื่อนไป เฮ้ยเฮ้ย คนมาเปล่า เปิดแล้วมีกระสุน กระสุนลูกซอง โถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย แหมเนียน นี่กระสุน กระสุน เอส เอ็ม จี เพื่อนยิงได้แล้ว เอาเพื่อนโดนยิง เวน เฮ้ย มันอยู่ไหน โอเค เฮ้ย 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 หลบมัน เฮ้ย ช่วยทำงานที โดนไป เออ เออ นี่ เสร็จซะ เรียบร้อย มีอะไรมั่งเนี่ย ใช้ได้ปะวะ เออ <laughs> ได้แม็กหนึ่งก็ยังดี เออ ช่วยได้แล้ว <coughs> เฮ้ย ระเบิด ใคร ใครทำอะไร มีคนมาเหรอ
Hold this place.
ข้างบน ข้างบน หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย ล้ม เรียบร้อย ยิงมัน เรียบร้อย กระสุนหมดพอดีเลย <laughs> ยิงมัน ยิงมัน เรียบร้อย น็อกไป เฮ้ย เอ เค ขอกระสุน ไม่มีเลยวะ ไม่มีกระสุนเลย นี่ เอส เอ็ม จี นี่ เอส จี ห้าห้าสอง จุดชิ่งไอ้นั่นยังเอ่ย โอเค จุดชิ่งน่าจะไอ้นั่นแล้ว อยู่โคตรไกลเลย <laughs> โอเค ออกมาทางนี้แหละ <coughs> แล้วต้องวิ่งเดินไปเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแวบแวบใช่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งมาเลย <laughs> โอเค นี่หนองน้ำมันมีไอ้เข้ ไอ้นี่จะใช้กับไอ้เข้ได้ป่าวะ <laughs> เออไปดิจัดการเออเออ เออ อันติ ลองดูดิ ตะข่ายจับไอ้เข้ได้ไหม ไม่ได้เว้ยวิ่งเลยไปเลย แหมหนีไปซะละ อยู่ไหน โอเคมีคนยิง อยู่นี่เองไอ้เข้ เฮ้ยผมเคยโดนงาบด้วย <laughs> มีตัวเดียวใช่ไหม โอเคใกล้ถึงแล้ว เออ เพื่อนเพื่อนหาไปแล้วกันเราชิ่งแล้ว <laughs> อ่านี่ไง เฮ้ยเพื่อนโดนไล่ยิงเหรอ เฮ้ยชิ่งดีกว่า ไปนะ
ยินดีต้อนรับกลับมาได้ของมาเต็มเลยนะ
ได้ที่ไหนล่ะ <laughs> ไม่ได้ของมีค่าทั้งชิ้นหนึ่งเลย <laughs> โอเค อะไรเนี่ย
Congratulations on extracting, operator. Now, let's evaluate your match earnings. The match total is the value of supplies you extract with. Anything you bring into the match does not count towards this total.
โอ้ไม่มี อะไร
There are three factors to this total.
คำแนะนำเฉย
Looting enemies,
โอเค ผมออก ผมออกมาคนเดียว <laughs> กลับสู่ล็อบบี้ โอเคก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับการเล่น Operation ของผม <laughs> ก็ skill มันดู มันดูนั่นกว่านะ ในนี้ ทำงานได้ดีกว่าใน Warfare <laughs> แล้วมีการลองเอาเอา skill ไปแหย่จระเข้ด้วย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Operation คือผมเล่นไม่เป็นนะ ถ้าเอาจริง เล่น คือเล่น Warfare จนเนี่ย เขาแจกไอเนี่ย จนจนดองเงินไว้เนี่ย <laughs> สิบเอ็ดล้านเนี่ย ปืนก็ได้มาฟรีนะ ปืนที่อยู่ในคลังอ่ะ เออ ไม่ได้นั่นเลย โอเค ก็ ก็ไม่มีอะไรละ โอเค เฮ้ย อะไรอยู่ อ๋อ สี่ สี่หมื่น เปิดสิ โอ้ได้อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย ห้าหมื่นแปดเชียว โอเค เก็บไว้ <laughs> ได้อะไรมา ได้นี่อ่ะ ได้สว่านเนี่ย <laughs> ขายเลย เออ วางขายไป โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับที่ผมที่ไม่ค่อยเล่น Operation <laughs> โอเค กลับไปเล่น Warfare ดีกว่า โอเค โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็คลิปหน้าจะ เป็นปืนอะไรทำอะไรต่อก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ